ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 67 นะครับตอนนี้เวลา เกือบจะ5โมงเย็นแล้วครับ บ่าย4โมง55นาทีนะครับ เกือบ5โมงเย็นครับ ลูกบิด2ทางสำหรับทรงเลสพอนะครับ GOTOH Japan ด้านหลังปั๊ม Japan แท้ของเก่านะครับเป็นสีทองนะครับพร้อมแถมน็อต เป็นของแถมนะครับน็อตคู่ตัวเขายังไม่รู้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าดูจากสภาพแล้วก็ยังดีหัวยังดีน็อตเป็นน็อตสีทองนะครับแต่ปัญหาซื้อน็อตพวกนี้ได้ไม่ยากหรอกครับ เช็คการใช้งานทีละตัวนะครับ แบบ2ทางนะครับ ให้ดูสภาพนะครับ ด้านหน้าจะปั๊ม G GOTOH แบบนี้เลยนะครับมีรอยถลอกตรงนี้เล็กๆนิดหน่อยมีคราบฝ้าขึ้นตรงนี้นิดหน่อยนะครับ สีทองนะครับสวยมาก หนักแล้วก็ใหญ่มากนะครับ และของ Japan แท้ให้ชัวร์นะครับดูดิครับวัสดุมันจะแข็งแรงมากหนามาก ตรงนี้ปั๊ม Japan ครับเดี๋ยวผมจะถอดเกลียวให้ดูนะครับ คือ GOTOH เนี่ยมันก็มีเกาหลีมีจีนด้วยนะครับ นะแต่ว่าเขาก็ใครเห็น GOTOH เขาก็บอก Japan หมด ถ้าให้ชัวร์ Japan ดูอย่างนี้ครับ ให้มันมีปั๊มอย่างเงี้ยจบเลย ปั๊มนูน Japan อย่างนี้คือ โอเคหมดข้อกังขาสบายใจกว่าเยอะครับซื้อง่ายขายคล่องครับ แกนสมบูรณ์แบบนะครับมีน็อตมีเกลียวให้นะครับเช็คเกลียวตัวแรกครับ ใช้งานได้ดีครับ หัวน็อตยังสวยงาม เอาละครับเดี๋ยวจะให้เช็คดูให้ดูการใช้งานของตัวลูกบิดนะครับ สังเกตที่หมุดร้อยสายรูนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบิดให้เขาหันหน้ากลับไปรอบหนึ่งนะครับ โอ้โหหนึบมากเลยอ่ะ อันนี้มันหันหน้าไปทางนู้นนะครับ ให้เขาหันกลับมานะครับหันไปแล้วนะครับ หันกลับมาได้แล้ว หันกลับมาแล้วนะครับใช้งานได้ดี โอเค แน่นปึงเลยครับลูกบิด เนี่ยแน่นปึงเลยเกี่ยวยางแน่นปึกเลย ตัวที่ใช้ test ให้ชมคลิปแล้วจะเอาแยกไว้ตรงนี้นะครับแยกออกไปเลยนะครับ ตัวต่อมาครับตัวที่2ครับ ดูสภาพกันครับโอ้โหทองอลามเลยตรงนี้สวยมากเลย ตรงจีโกโตะที่ทองอลามสวยมากเลยแต่ตรงใบพัดเนี่ยจะมีฝ้าขึ้น นะครับไม่ต้องไปขัดอะไรมันหรอกครับซีดเปล่าๆตัวแหวน2สีครบหมดนะครับ อะไรอลังการครับ ปั๊ม Japan ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเอาเช็คแหวนนะครับเดี๋ยวถอดแหวนออกเราก็จะเห็น ตัว Japan ชัดแหวนใช้งานได้ครับดึงออกได้เยี่ยม จะเห็นตัว Japan ปั๊มตรงนี้ครับ สีทองตัวบัลล่มเลยหมดข้อกังขาครับอย่างนี้ของแท้ครับ Japan แน่ๆทำไมปั๊มมันไม่ชัวร์ครับทำไมปั๊มรุ่นเก่าๆมันปั๊ม Japan หมดแล้วคุณภาพดีหมด คุณภาพดีมากไม่ใช่ดีหมด ไม่ใช่แค่ดีดีมากนะครับ มันจะบิดได้แค่นี้ ลงไม่สุดนะครับเกลียวไม่ต้องแปลกใจนะครับเขาเผื่อหน้าไม้ของกีตาร์แล้วลงแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ตัวน็อตหัวน็อตยังสภาพดี ลองบิดการใช้งานนะครับตอนนี้ลูกบิดอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะหมุนไปรอบนึง นะครับเริ่มหมุนแล้วนะครับหันหน้าไปแล้วนะครับ โอเคใช้งานได้ครับเดี๋ยวให้เขาหมุนกลับมารอบหนึ่งให้เห็นนะครับ ดูตรงรูร้อยสายอะครับ หันหน้ากลับมาแล้วนะ โอเคครับยอดเยี่ยมครับตัวที่2ตัวที่3ครับ โอ้สภาพสวยเลย นะครับตัว ตรงใบพัดมีรอยบ้างมีคราบบ้างเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับรอยขีดข่วนเท่านั้นนะครับ โอเค รอยขีดข่วนตรงใบพัดนะครับมันจะเป็นเหมือนรอยคราบฝ้าอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ขัดได้แหละแต่อย่าไปขัดเลยครับ นะครับเนี่ยขัดได้ สวยงามครับ เดี๋ยวเช็คแหวนนะครับพอเช็คแหวนจะเห็นตัวที่ปั๊ม Japan ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพอเอาแหวนออกเราจะเห็นแหวนใช้งานได้ดีครับ ให้ดูตัว Japan ปั๊มครับโอ้โห อลังการ ใช้งานได้ดีครับ ดูการใช้งานของ เดี๋ยวผมจะบิดให้ดูครับ โอเค ดูที่รูร้อยสายนะครับตอนนี้หันหน้ามาทางนี้นะครับเดี๋ยวจะหมุนไปทางนี้นะครับ ขอโทษครับมือไปโดนขาตั้งมือถือครับหมุนได้เรียบร้อยครับยอดเยี่ยมครับ โอเคหมดไป3ตัวแล้วนะครับอยากไปฝั่งนี้นะ ตัวต่อไปตัวที่4ครับ มาครับ สวยมาก ดูดิครับงานมันสวยมากนะแค่ปั๊มตัวโกโตะนี่ก็งานกินขาดแล้ว ใบพัดมีคราบบ้างตามเดิมนะครับ โอ้โหดูหูดิ อะไรเหล็กหนามากเลย ไม่ใช่เหล็กโลหะนะครับวัสดุ เอาละครับเช็คเกลียวเดี๋ยวว่าเราถอดเกลียวออกจะเห็น Japan ตรงนี้ชัดเจนเลยครับ ไปเกลียวใช้งานได้ดีครับ ดูตัวปั๊มครับ ดูอะไรสิครับทองสวยมากเลย Japan ครับ แหวนใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวลองบิดลูกบิดดูครับให้หมุนร้อยสายเขาหมุน นะครับทีนี้มันจะหมุนไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าเป็น2ทางนะครับเอาละครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะหมุนไปอย่างนี้นะครับ ไปครับ เริ่มหมุนไปแล้วนะครับ หมุนกลับมาแล้วครับใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับ โอเค ตัวที่5ครับ โอ้โหสวยมากครับ ตรงนี้มีคราบเหมือนเดิม เอาไปล้างบัสโซก็ได้นะครับ แต่ <coughs> จริงๆไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกเดี๋ยวสีทองมันลอก ปล่อยอย่างนี้แหละขังดี สวยมากครับตรงนี้สวยมาก แบบมีแค่ตรงใบพัดเนี่ยแหละครับ มีทุกตัวแหละครับเอาละครับเดี๋ยวจะเอาแหวนออกจะเห็นปั๊ม Japan ตรงนี้นะครับ แหวนใช้งานได้ดีครับ test ไปในตัว ปั๊ม Japan สวยมาก ไปเลยนะครับ test การใช้งาน ดูตัวร้อยสายนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้หมุนไปรอบหนึ่งนะครับ ไปครับ หันหน้ามาแล้วนะครับ ดูตรงรูร้อยสายนะไปแล้วนะครับ หนึบมากเลยนะ ของเก่าๆนี่มันดีจริงๆนะครับยอดเยี่ยมครับตัวท้ายครับ ตัวที่6ครับ สวยมาก ตัวจีโกโตะสวยมากตรงใบพัดมีรอยเหมือนเดิม ใครอยากเอาไปขัดไปทำอะไรทำนะครับผมไม่เอาเดี๋ยวมันสีทองลอก เกี่ยวนี่แน่นมาก ยอดเยี่ยมครับ แข็งแรงสุดๆ ครับดึงออกครับ ทดสอบเกียร์ใช้งานได้ดีครับ ดูตัวปั๊ม Japan ครับ <coughs> สุดยอดครับ ไปครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานของ การบิดลูกบิดนะครับ ตอนนี้รูเดี๋ยวผมจะบิดให้รูมาเห็นใกล้ๆชัดๆนะครับ รูอยู่ตรงนี้นะครับ บิดให้หมุนรอบหนึ่งนะครับ หันหน้ามาแล้วนะครับ ตัวรูร้อยสายสังเกตนะครับหมุนไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะ กลับมา ใช้งานได้ยอดเยี่ยมทั้ง6ตัวนะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ เป็นแหวนคู่ตัวของเขานะครับ เดิมๆเป็นสีทอง น่าจะยังใช้งานได้ดีนะครับ ดูจากหัวน็อตแล้วก็ยังไม่ได้บานหรือเวอร์อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมันใช้งานไม่ได้หัวมันบานก็หาซื้อเอาใหม่ไม่ได้ยากอะไรครับ ใช้น็อตอะไรก็ได้ อ้าวมี5ตัวได้ไง โอเค มี6ตัวครบแล้วครับ นี่ฮะ นะครับ เป็นของแถมไปนะครับนะตัวน็อตนะครับ เดี๋ยวชมราคาที่โพสต์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ